มันเป็นอันหินเหลี่ยมนะพอ
ครับคือลูกแก้วน่ะบ่แม่
อ่า อันคือลูกแก้วนี่แหละแต่ว่าในเหลี่ยม อืมตอนนี้ขาน้อยก็เลยเอามาสวดคืนหนึ่ง
อืม ครับ
เอามาสวดคืนหนึ่งบัดนี้อันผู้เพิ่นก็มีโศก ก็แพงบัดพังเห่อลง เว้ยเมสซี่ท่านเจ้าโอนสายมงคลนี่จังดีบ่ฟังแต่ข่อยว่าซั่นละวะ เจ้าสวดแห้งโพดว่าซั่นว่า
<laughs>
<laughs> เจ้าสวดแห้งโพดว่านะ อันจักแล้วเขาน้อยก็สวดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮานี่ล่ะ
อืม ครับ
ก็สวดไปตามวิธีของครูบาอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะซั่นดอกอันธรรมจักรในกรณีแนวนี่ล่ะเปิด
ครับ อืม
อันนี้ล่ะซั่นดอกก็เลยลงไปแล้วเอา คาถาพญานาคแน่เนาะ
ครับ
ก็เอิ้นเพิ่นขึ้นมาโองลงองลงลงขึ้นปูปูมาเบิ่งเบิ่งดูนี่เขาน้อยป่ะมาเบิ่งเบิ่งดูนี่ ปูบ่เห็นแต่เขาน้อยเห็นผู้เดียว
อืม
อ่าเขาน้อยเห็นผู้เดียวอะเลี้ยงลาลามมาลามมาลามขึ้นไหมอันแต่ว่าหัวบ่เห็นได้เห็นแต่ศูนย์กลางเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
เห็นแต่กลางมันตัวบักใหญ่เลยโอ้มันเป็นบารมีเว้ยปู่สิถูกหวยบอกว่าซั่นว่าปู่ซื้อสิบบาทนึงปู่ปู่เขาบ่เอาร้อยคูณร้อยน่ะ
อืม
ปู่ก็คือยังมีเงินอยู่ แล้วก็เลิกว่าปาก
อืม
อืม
อืม เอานั่นมาสวดให้เราเอาปู่เอาขึ้นไปแต่น่ะก็ซื้อหน่อยโพดคนละบางสิ
อ่า
อืม
เสียแรงก็หน่อยสวดทั้งคืนซั่นดอก
อ่
อืม
กำแพงกับพังเห่อลงพร้อมอาจารย์หอยเลยวะ
า
โอ้ยมาเป็นเมสซี่มาสวดคักสวดแน่บอกกำแพงมันพังลงเลย <laughs> พระเจ้าทั้งหานบ่เป็นหยังดอกมันพังทั้งพี่เนาะ
เออ อื
ครับ
อ่ามันพังทั้งพี่เห่มโลดอันเมสซี่เมสซี่ว่าซั่นอันกำแพงข่อยคือพังจากแล้วข่อยบ่ฮู้เจ้าแล้วสร้างมามันบางตัวมันมาโทษเมสซี่บ่ได้จังดอก
ม อืม
อันก็เลยมาไหว้บอกปู่บอกย่าเพิ่นย่าเอ้ยคันแม่นปู่เพิ่นสิได้จักสิบบาทยี่สิบบาทก็ให้เพิ่นแน่เด้อ
อ่า
ก็น้อยบางสิให้เพิ่นแน่เด้อก็น้อยว่า
โอ
ก็เลย้ถูกสิบบาทอะนะเขารถเพิ่นน่ะถูกโต๊ดพอดีน่ะ
อืมครับผม
อืม
สามตัวแตกเลย
เออสสามโต๊ดโต๊ดอย่างเดียวนะบ่มีเต็งเด้น่ะหา
อ่า เพราะว่าห้าหก
อืม
วันนี้พ่อฤาษี
สาม
บอกให้พ่อฤาษีเพิ่นเอาพ่อฤาษีเจ้าเป็นคนซื้อเจ้าคือบ่ได้
โอ้
ข่อยบ่ได้โต๊ดเต็งว่าซั่นละว่า
โอ
เอาเจ้าคือ้บ่โต๊ดเต็งเอาเจ้าจักยี่สิบบาทยี่สิบบาทบ่ได้เงินค่าน้ำมันก็นะว่าจังซี่
ครับ
อืมค่าได้ไปหันไปนี่เขาหน่อยว่า อืมค่าได้ไปหาทางเขาหาน้ำหาอีหยังมาสันตัวเขานะว่าจังซี่มื้อเช้าก็เดินไปบิณฑบาตบ้านนี่
อืม
เขาน้อยก็เดินไปก็ ก็จังอันย้อนทางเนาะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ
โอ
โอ้
บ้าน้นี้ฝนบ่ตกเด้
หืออยู่นี่ฝนบ่ตก
อันครึ้มมากครึ้มเออฝนบ่ตกเลยจะตกมาเด้อพอเขาน้อยสิบ่ได้สันเขาเลยย่างไปย่างไปแป๊บเดียวก็ถึงบ้านเนาะ
ครับ
แม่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 นิมนต์แม่ว่าจ้ะ
อืม เออ
อืม
ใส่สี่หาคนมากกันกันน้อยก็โอ้ย ก็ย่างมากก็จะเอาตกเด้อก็ฮอดพี่พอดีก็บ่
อื
จังตกได้ฝนน่ะ
อืม
ครับ
ม
อืม
อืม
ไอ้ว่าบ่ได้กั้งร่มดอกย่างไป ย่างไปแล้วเขาเจ้าก็ควักมือเนาะแม่แม่มามามาว่าซั่นสิใส่บาตรให้ว่าซั่น
อืม
ครับผม
เขาเจ้าก็เปล่าว่าใส่ให้ใส่แล้วก็เดินมาเรื่อยๆคือจังย่อย่อย่อคือจังมันนำทางก็ย่อเนาะ
อื
ข้าวเดียวมันก็ฮอดนะข้าวเดียวมันก็ถึงอะนะแต่ว่ามันก็ไกลอยู่เด้
ม
ครับ
เออไก่อยู่ครับ แต่ขี่รถมากกับไก่ไง
อ่า
อืม
เออ
<laughs> แแต่ว่าข่อยเขาน้อยก็แปลกอยู่คือกันเพราะว่าเขาน้อยก็ถึงไวอยู่ฝนก็บ่ตกค่ำ
อ่า โอ้ฝนก็ไม่เปียกไม่เปียกด้วย
อ่า แต่ว่าเดินธรรมดา เดินหาบ่เหนื่อยเดินธรรมดาไปก็ยังเข้าไปแค่สองชั่วโมงก็ถึงอะนะ
อื
ครับ
ไปเช้าก็ถึงเช้าอะนะไป
ม
ครับ
ไปสายก็ถึงสายก็จะโอลงโอยลงไปซะแล้วแบกบาตรไปซะแล้วพุทโธพุ
อื ม
อืม
ทโธพุทโธอาจจะท่องกันคาถาเงินล้านไปเนาะ
ครับ
เออครับผม
เออเป็นเพี้ยนประภามหาทาท่าไปเก่าจบอิหยังก็ท่องไป
อ่า
ย่อระยะทางไป
ระยะทางของผู้ดำมาแล้ว
ครับ
โอ้ปูโอ้ไม่
โอ
อัน้คาถา
ชี้ย่นย่นระยะทางเลย
อ่าย่อระยะทางไปเลยแป๊บแป๊บเดียวก็
อืม
อ่า
มา มันเอ้าผู้ขาคือยังไกลอยู่ผู้ขาคือบ่เหนื่อยว่าซั่น
อ่า
โอ้ อันจะตกเด้อพ่อก็บ่ตกอีหลี อันผู้ขาสิเปียกว่าซั่นกับปิดห้องไว้แล้วก็ไปเนาะบอกปู่แต่เมื่อวานนี้เนาะ
อืม อ่า
อันผู้ขาสิไปบิณฑบาตเด้อไปโปรดสัตว์ในบ้านกันเด้อไปเบิ่งบ้านเพิ่นก่อนว่าซั่น
อ
ย่างไปืย่างไปแต่นี่ขึ้นไปพุ่นโอ้มันคือไกลอยู่คือผู้ขาคือถึงไวแท้บ่
ม อ่า
อืม
ย่องเจ้าของกี่ดอกวะ
อ๋
ครับ
เออ
อ เอา
เพิ่นได้แล้วพี่น้อง
พี่น้องงวดที่ผ่านมาสวดจนกระแพงทะลุวะติแม่ซี่
โอ้ยนั่นน่ะเพิ่นได้โตดน่ะเขากำแพงกันหักลงมาเลยเห็นว่าปู่หอม
กระแพงทะลุเลย
ปู่หอยว่ากำแพงคือพังจักแล้วของปู่หูแล้วสายมงคลข่อยสวดจักรพรรดิมาพี่แล้วซั่นดอก
โอ้
ปู่เฒ่าว่า อัน มันสิพังคำแม่นบ่ค่าเมสซี่เนี่ยพังแต่ข่อยแล้วแล้วว่า
โอ
อันเมสซี่ไปเฮ็ดสายมงคลนี่ได้สายมงคลนี่บ่
้
อืมครับ
ครับผม
จ้ะ
อืม
เขาน้อยมากเขาน้อยเฮ็ดสายมงคลเลย อ่าเพราะว่าจักรพรรดิอยู่นี่หั่นเพิ่นเพิ่น้เพิ่นเขาน้อยก็สวดไปเนาะสวดไปบัดกำแพงพังเทิมลงมาไปเบิ่งด้วยน่ะไปถ่ายเบิ่งด้วยน่ะ
อ่า โอ อ่า อืม
อืม
เขาน้อยก็ว่าเออปู่หอยเอาเอาว่าเมสซี่มันคือพังโอ้ยเฮ็ดบางก็ดองก็พังแต่แล้วเขาน้อยบางสิ
อ่า
อืม
อืม
สวดไปสวดมาสามตัวแตกเลย
โอ้ยนั่นน่ะเพิ่นซื้อสิบบาทเองน่ะเรียกรถเพิ่นน่ะ
ห้าหกสาม ห้าหกสามพี่น้อง
จ้ะ
สามตัวเลย
อัน
ป๊า
สวดจักรพรรดิ
ดครับผม
เพิ่น อืม มาในกำแพงก็พังลง
เออ
เออเขาน้อยก็เลยว่าโอ้ยน้องสันดอกมันบางตัวหลวงปู่กับแพงเจ้ามันหลายปีแล้วสันดอก
โอ
เออ้
อืม
จังว่าหมองนี่ก็ย่านมันหักลงแทงลอยน้ำบ่เป็นเนาะ
โอ
ครับ
้
อ่า
ตอนแรกแม่ว่าสิไปอยู่กลางน้ำติ
อันบ่เขาน้อยบ่ไป
<laughs>
<laughs> น้อยไปนะ
<laughs> ร้อยนะบ่เปลี่ยนที่แม่
โอ้ยก็น้อยบ่ได้เสี่ยงเด้อเป็น้บ่เป็นก็น้อยบ่เสี่ยงก็น้อยบ่ประมาท
โอ อืม สามตัวแตกพี่น้องว่าหันเนาะ
เออ มานึงหันเนี่ยได้โตดเห็นบ่น่ะ
นะ
อ่าห้า
เพิ่นถูกสิบบาทหนึ่ง
ห้าหกสาม
ครับ
อืมเขาน้อยว่า
เลขออกสามห้าหก
เจ้าคือบ่เอาร้อยคูณร้อยเจ้ายังมีเงินอยู่หลวงปู่
เออ
เจ้าว่าเจ้าบ่มีเงินติเนี่ยเขาน้อยว่าเจ้ามีเงินขันหมื่นพุ่นเด้
เออ
แล้วบ่ปาก เจ้าว่าตัวข่อยเด้เขาน้อยว่าจังซี่
โอ
อืม
บัดนี้มีอีหลีล่ะแล้วว่า
้
เจ้าอย่าตัวเขาน้อยเด้เจ้ามีเงินขันหมื่นเจ้าก็ซื้อตัวละสิบบาท เจ้าบ่เสียเขาน้อยติเขาน้อยเอาของเจ้ามาสวดเนี่ยเห็นบ่อนกำแพงมันลงมันบ่ทับเจ้าก็บุญแล้วซั่นดอก
อืม อืม
อืม
โอ้เมสซี่มากันเราไว้เนี่ยว่าซั่นว่าสายมงคลก็น้อยสวดทั้งคืนเนาะ
อืม
ครับ
สวดนั่งสวดนั่งสวดจักรพรรดิเนาะบ่ได้หลับได้นอนน่ะนั่งสวดอยู่หั่นล่ะห่มรถเว้ยอิหยังบัดนี้เนาะอื่นสวดอยู่เบิ่งว่าซั่น
ครับ
อืม
ย่างเข้าไปปูปู มันพังแล้วซั่นปูว่า
บัดนี้
มันบางตัวปูมันถึงพังซะดอก
อืม
บัดนี้
แล้วโทรบอกปู่หอยว่า กำแพงพังเอาเด้อหลวงปู่มันเป็นหยังบุนี่มันหลายปีแล้วล่ะมันพังเนาะมันก็สิ
ครับ
อืม
มันแตกกระแหงซะแม่นบ่ล่ะหูมัน
ครับ
ก็สิพังตัวเนาะอืม
บัดนี้แม่แม่มาอยู่นี่แม่ได้ตองวดไป
หื
มาอยู่นี่แม่ได้ตองวดไป
อันมาอยู่นี่บ่
ครับ
อันคือว่าเขาพรรษาแม่ก็หลายหางอยู่เด้อพิจารณาเอาเด้อ
ครับ ครับ
เดี๋ยวงวดงวดนี้ล่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขอันไรวันแน่
ครับ ครับ
เป็นเลขหางแรมแน่
ครับ
เออ อันนี้น่ะแม่ก็ค่าเข้าไปเนี่ย
ครับ
คือว่าอันนี้ มันเป็นเลขอัน ไรวันวันอังคารแม่นบ่
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นเลขคือวันอังคาร อ่าอันอันนี้
สามตัว
เป็นเลขคางขึ้นคางลงอะละคางพระแรมอะละ
อ
ครับ
แม่ก็เลยจดืไว้ให้เนี่ยแล้วแต่ที่ชอบตัวใดแต่ว่าแม่ก็ว่าแม่ชอบตัวนี้
ม ตรวจได้เลยแม่
แปด
อ่าเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ตัวใดแม่
เนี่ยตัวนี้กับตัวนี้วันนี้แม่ก็ชอบอยู่
แปดแปดยังกูมันน่ะ
เออ เออแปดห้าสามนี่
แปด
แม่ก็ชอบอยู่แล้วก็อันศูนย์แปดหนึ่งแม่ก็ชอบอยู่
ห้า สาม
โอ้ติดแปด
ศูนย์
แล้วก็หกสามแม่ก็ชอบอยู่ไทยเอาเบิดตัวท้าเพิ่นเอากัน
แปด
ครับผม
มันออกวันอังคารแม่นบ่เนี่ย
หนึ่ง ครับ
วันอังคารกันยาเนี่ย
อื
ครับ
แล้วแม่มาเน็ตอีกเนาะ
ม
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้แม่เน็ตเมื่อคืนนี่
เออ
เอาตัวนี้อันนี้เน็ตเมื่อวานนี่เขา
ครับ
ครับ
มาเอาเมื่อวานเนี่ย
ผม อ่า
ครับ
อันพวกมันอันนายปอแล้วมาเอาว่าเนี่ย
ครับ
อืมทีมงานเจ
เมื่อคืนนี่แม่มาเน็ตตัวนี้เนาะ
โอ้ล่าสุดเลยบ่แม่
เอาแขนแขนเลยล่าสุดเลยเดี๋ยวนี้
อันเนี่ย
ล่าสุดได้ได้ไม่ไม่ล่าสุดได้ตัวนี้
เนี่ยไม่ล่าสุดเนี่ยอันมีเอื้อนี่เน็ตเมื่อ้วานอันนี้เมื่อคืนนี่
โอ
จะจะเอาเอาตัวมันขึ้นหนึ่งรู้แม่ไม่ตัวใดนะ
เอาแตาตัวไปขึ้นนี่แม่
อ่าเอาเลยเอาเอาตัวเมื่อคืนมากับตัวเดียวกันเพราะว่ามันมันมันมีสามตัวเดียวกันแม่นบ่
สาม
เนี่ยแสนตัวเดียวกันแม่นบ่อ่าเพราะว่ามันออกมาแล้วสามหกห้าโอ้แม่นบ่สามหกห้าบ่
เก้าห้าเก้าหกบ่แม่สองตัวเป็นเก้าหกบ่ครับเก้าหกเก้า
อ่า
อันจักอันนั้นเอาโหลดทายโหลดแต่ว่าแม่อันนั้นดอกแต่แม่บ่ได้ว่าบ่รู้เด้ข้าบ่รู้ทำอันนี้ไม่ได้นะคะรู้แต่ว่าแม่ออกปากไม่ได้
สามบ่ หกสาม ครับ
เอาแล้วแต่
เจ็ดศูนย์พี่น้อง
วาสนาของใครเทวดาจะสอนลงมาให้อ่าเพราะว่าคนที่ช่วยอยู่แล้ว
อื ม
อืมพญานาคคนที่ช่วยอยู่แล้วแม่ก็
อ่า
ไปยังสี่แหละลูกหลานแม่ก็ไปแบบความดีความงามแม่นั่นล่ะ
ครับ
อืม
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 แม่นิมิตบ่ครับไม่อยู่นี่
นิมิตบ่
ครับ
ก็นิมิตตั้งแต่นักข่าวแล้วมา
ว่า
แม่
เมื่อวานนี่ก็ได้
แม่ฝันว่าไหน
เออ
เอาเมื่อคืนนี่ก็นิมิตนักข่าวมาอีก
อ่า
นี่แล้ว
โอ้
โอ้แม่ฝัน
พ่อพ่อตานักข่าว
แม่ก็เลยโน้ตไว้ให้เนี่ย
ครับ
ตอนแม่สิตรวจมุ่นนะแม่โน้ตไว้ให้เลยตัวเนี้ย อันน่ะล่าสุดเด้
ครับครับ
อ่าที่นี่ตัวนี้ตัวนี้แต่อ่าเฮาตัวร่องตัวร่องร่องหนึ่งแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ตัวล่าสุดเนี่ยใบนี่ตัวตัวร่องหนึ่งเด้
อืมครับ
อ่า
อ่าตัวล่าสุดเนี่ย
ครับล่าสุด
เออ
อ่า
เดี๋ยวขึ้นขึ้นมือขึ้นนี้
เออเมื่อคืนเนี่ยแม่แม่สวดมนต์แล้วแม่มาเนตโอ้เนตเบิ่งให้เพิ่นก็น่าว่าซั่นล่าสุดตัวนี้ว่าซั่น
เออ
แต่แต่งวดที่แล้วมันก็ถูกอยู่เก้าเก้าห้าหกเนาะ
ครับผม
มันมีอยู่เด้หำมีอยู่เด้ลูก
มีครับมีอยู่
มีมีแม่มี
เออมีอยู่ลูกหลามีอยู่เก้าห้าหกกับสี่ห้าหกกันบ่ลูกหลา
ครับ
ครับผม
เออแม่ก็เขียนไปอยู่แม่จะให้เบิ่งเด้อ
อ่า
อ่าเก้าห้าหกเด้น่ะเห็นบ่
ครับ
อ่าอ่าใช่ครับผมใช่
เออแล้วที่นี่มันบ่ได้ผิดพลาดเทียได้ของแม่น่ะ
อ่า อ
เบิ่งแม่สิ
ื ม
ทีมงานจบโรเบิร์ตรอบบังหัน
เดี๋ยว
อ่ามีอยู่เห็นกระดาษคุณแม่อยู่
เอ่อ อันนี้เนี่ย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 
อื
เก้าหกห้ากับเก้าหกสี่แม่ปาดไปแล้วนั่นน่ะมันมันเกะกะ
ม อ่า
ครับ
อ่า
เพราะว่าเขาทายไว้แล้วมันเกะกะ ก็เลยปาดไป
อ่า
อ่า อันนี้มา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 ล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยเนี่ย
อ่าล่าสุดเมื่อคืน
เอออันอันอันนี้ล่าสุดก็อย่างหนึ่งข้างแรม
อ่าล่าสุด
ข้างแรมข้างขึ้นรายวันใช่ไหม
อ่า
โอ้เราเราคับเข้ากันหมดเลย หนึ่งรายวันสองข้างแรมวันที่ใช่ไหมวันใช่ไหมเออ
ครับ ครับ
อ่า
เพราะว่ามันมันเยอะอย่างนี้เรา เราเรามีข้างแรมข้างขึ้นรายวันใช่ไหม
เอาง่ายๆว่า
เขาสิมาเอา
เอาแม่
เออ
แม่ให้ถามเนี่ย โตเน้นๆของแม่ตัวใด
ตัวนี้เน้นบอกบอกละ
ครับ
ครับผม
อัน มันล่าสุดตัวนี้เลย
ตัวไหนแม่
อ่า
อ่ะคันตัวเน้นแม่นะ
ครับผม
ตัวไหนแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
แปดห้าสามหางเดียวเลยบ่แม่
เนี่ย
ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นรายวันได้ลูก
อ่า
ครับผม
เออ ถ้าเป็นตัว
ตัวเน้นๆวันที่
รายวันจะ รายวันจะมาเออ
สิบหกนี่แม่วันที่สิบหก
วันที่สิบหกนี่แหละสิบหกกันยายนเห็นไหมแม่เขียนไว้อยู่
กันยายนนี่ครับผม ครับ
อันนี้ตัวนี้ตัวตัวรองนะลูก
ครับ
ตัวตัวแปดนี่ตัวรอง
อ่า
ครับ
ถ้าเราจะเอา เออ
เอาเน้นเลยแม่
เอาเน้นบ่
หางเดียว
เอาเน้นหางเดียวบ่
แม่ ครับผม
หมอยาว่าจังสั้นมันเขาพรรษาอยู่
โอ้
จะเป่าถามครับ
อ่า
ครับผม
ออกพรรษาแล้วเน้นแน่นอน
อืม
โอ
อืม
เอา
เพราะว่าออกพรรษาสาม
้
เอาให้สองหางก็ได้แม่
หาง
เอา
เออ
อืม
สองหาง
เอาจักสี่หางอย่างละสี่หางกับพ่อลูกล่ะ
เอา
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เอาครับ
เออ
ครับผม
สั่นเอา
เนี่ย
จะมีแปดแปดห้าสามแปดศูนย์หนึ่ง
เออ
แล้วก็ห้าสามหนึ่ง
นี่ลูกลาเอาสี่หางสองตัวก็สี่หางโหลดลูก
ครับ ครับ
อ่า
เนี่ยแม่สิให้สี่หางเป็นแปดหางมันบ่
ครับ
มันก็บ่หลายลูกเนาะ
ครับ
มันก็สี่ตัวเดียวก็ตัวนี้เห็นบ่ล่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ตัวล่าสุดเห็นบ่ลูกล่ะ
ครับ
มันก็มีคือกันนี่ตัวนี้เห็นบ่
อืม
เนี่ยเห็นบ่
อ่าศูนย์อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
เอาสามตัวสี่หางแล้วก็สองตัวสี่หางมันบ่ มันก็พอใส่อยู่มันบ่
อ่า
ครับ
เออเพราะว่าเฮาเข้าพรรษาอยู่ลูกล่ะเฮาเน้นให้บ่ได้คือว่าเฮาเฮาเฮาสมาธิเนี่ย มันสิไหลวนเวียนมาแม่นบ่ ไหลมาโตนั่นโตนี่มันมีหลายผู้มันมีหลายพระอาจารย์แม่นบ่ล่ะมันสิไหลวนมาหา
ทางของแม่ชีจำปีงวดวันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัวจะเป็น แปดห้าสาม แปดเอ้ยละกะศูนย์แปดหนึ่ง ชุดสองตัวจะเป็น เก้าหก หกสาม เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดสี่ อันนี้คือรูปแบบแนวทางของคุณแม่เป็นครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหาโชคหาหมานหาร่ำหารวยหามิบุญพาวาสนาทรงรอบที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นเข่าอยู่ที่ทีมงานผิดเองพี่น้อง เอฟ ซี จดบ่เบิด จดบ่เบิดรอบนี้ก็คือเอารายละเอียดเต็มๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้องพี่น้องไปพิจารณาเอา มักตัวใดชอบตัวใดก็จงไปพิจารณาเอารอบที่ผ่านมาจดบ่เบิดอีหลีครับรอบนี้ก็คือมีจะมีแปดห้าสาม แปดศูนย์หนึ่งเอ้ยแล้วก็ศูนย์แปดหนึ่ง สองตัวก็จะเป็นเก้าหก หกสาม เจ็ดศูนย์และเจ็ดสี่ เบิร์ดครับมือนี้จดเบิร์ดเลยพี่น้องรายละเอียดพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปมักตัวใดก็ลองไปพิจารณาเอาเนาะ อ่ะโชคหมายลำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี จงเป็นเศรษฐีกันสุขสุขคนกับรูปแบบแนวทางของแม่ชีจำปีงวดวันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคหมายลำด้วยครับ